ตาจึงเดียวมันรถเพิ่งซื้อเลย แต่ก็ได้ดังแล้วนี่ น่าจะรอนะ โซ่รอยแอมไปดูเรื่อง เอาน้ำราดให้ ตอนไหนดังน้ำราดหายหมด ใส่หม้อแบตเตอรี่2ลูกเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีก1ลูก อยู่หลังเบาะครับ ลูกนี้MFX 190L ลูกนี้90 แอมป์ครับ พ่วง2ลูกเลยครับ เดี๋ยวลองดับเครื่องแล้วก็ตัดใหม่ให้ดูครับ คอยฟังเสียงนะครับ ปล่อยแรงครับเหมือนรถใหม่เลย ตาดไม่เคยติดล่ะทีนี้ ได้ตาดท่องไหม รู้เรื่อง ลูกนี้MFX 200L ครับไม่ค่อยมีขายครับต้องสั่ง MFX 200L GS แบตเตอรี่ทั้ง2ลูกครับ โอเคครับ อ๋อมาดูคันนี้หน่อยครับคันนี้ กินไฟไม่เยอะครับคันนี้ใส่หม้อ 105D 31L 105D ก็ประมาณ ไม่แน่ใจ 85 แอมป์หรือ 90 แอมป์ครับ ลูกนี้ 105D มันมี 95D 31L แล้วก็ 105D 31L 105D รู้สึกว่าจะ 90 แอมป์นะครับ ยี่ห้อฮิตาชิ ก็ใช้ดีเหมือนกันครับฮิตาชิแต่ว่าไม่ค่อยมีขาย GS มีขายเยอะแยะ